แฟนคลับ Official
ไอ้วิน
อะไรเนี่ยเรียกทำไม
มึงรู้ไหมวันก่อนเนี่ยกูแรปโคตรเดือดเลยแต่แฟนกูเรียกให้กูไปซักผ้ากูนี่กระโดดถีบเลย
จริงเหรอ
ไม่ใช่จริงเหรอมึงโอ้โหกูจะไปต่อยังไงล่ะชิบหาย
โอ้โห
กู
มึงนี่โง่จริงๆเลยพี่เขาเล่นมุกเนี่ยมึงไม่เล่นกับเขาเลย
กูแบบ กูกระโดดถีบเลยมึงก็บอกถีบเมียอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจไหม
เออ
อ๋อ
อ่ะกูเล่นใหม่
ถีบพี่ใช่ปะ
อีกรอบนะ
โอ้
อ่า
วันก่อนนะกูแรปยังเดือดเลยแต่แฟนกูเนี่ยเรียกให้กูไปซักผ้ากูนี่กระโดดถีบเลย
พี่โคตรเก่งเลยพี่สุดยอด
โอ้
เล่นกับออมสินก็ได้ออมสินน้องสาวของพี่
อ่ะว่า
วันก่อนนะ
ได้เลยครับพี่
พี่เนี่ย
ทำไมพี่
ไปแรปที่เวทีโคตรเดือดเลยแต่แฟนพี่เนี่ยให้ไปซักผ้าพี่นี่กระโดดถีบเลย
ทีเดียวพี่
ถีบปั่นจักรยานไปซื้อผงซักฟอกแห่
เฮ้ เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยโอ้โห
อ่าฮะฮะ
โอ้โหมึงไม่มีคนสมบัติเป็นแฟนน้องสาวกูเลยชิบหายออมสินเลิกกับมันไปเลย
เอา
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่จังคุยกันไปโอ้โห
มาไอ้ทีนี้เรียกอย่างดีไปอุ้ย พี่ก้าวมาไอ้สัตว์
ลืมขอคุยหน่อย
โอเคได้เลยพี่ชาย
ขึ้นไปชั้นสองก่อนแล้วพวกมึงอ่ะอยู่ห่างๆปัดเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
ครับโอนี่จัง
มึงจะถอยไม่ถอยเดี๋ยวกูไปหยิบปืนแป๊บ
อ่าถอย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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเป็นไงล่ะพี่ก้าวกูโหดไปล่ะบอกไว้ก่อน
โอเคฟิล์มขึ้นมา
ห่างพอยังครับพี่
ห่างแล้วไป ว่าไงพี่ชอ
ฟิล์ม เอาตรงๆนะมึงจะพาเพื่อนมาเยอะทำไมวะ
เอาก็พามาปาร์ตี้ผมพามันไม่ได้หรอ
มึงก็รู้ว่าตอนนี้มันโควิด
เอาพี่ยังพาเพื่อนไปเลยในข้างบนน่ะนะเล่นเกมกันอยู่นะ
เออ ก็มันแค่สองคนเองโอ้อะไรวะ
อันนี้มันก็แค่คนเดียวเองพี่แฟนน้องสาวเราเนี่ยพี่
แล้วไอ้คนข้างแล้วไอ้คนที่เหลือ
เดี๋ยวผมค่อยโทรตามมาไง
ไอ้สัสดีเออโอเคโอเคโอเค
ครั้งเดียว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  อันนี้เหรอ
อ่า อ่า
เอ้ยสกายจะดีหน่อยดิ
อ่า
มา
โอ้
มาป่ามาเฮียป่ามันมา
อะไรเนี่ย เออพอแล้วนิดเดียวเอามัน
ว่าแต่มันก็ดึกแล้วนะ
ฮะ
เอามัน
มันก็ดึกแล้วนะพวกมึงไม่กลับบ้านเหรอ
อะนี่กี่ทุ่มเองโอ้สี่อ๋อ4
ฮะ
ทุ่มแล้ว
4 ทุ่มแล้วไอ้ห่า
เอ้ยสี่ทุ่มเอง
โอ้4 ทุ่มเองใครก็ใครมากันเนี่ย
เออเอ๊ะสกายเห็นมึงจะบอกอะไรไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่พอดีได้ข่าวมาว่าไอ้แถวเนี้ยมีคนตาย
ฮะ
หึ ไอ้บ้านหลังนั้นเหรอ
ใช่
yes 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 yes
นั่นไอ้บ้านหลังนั้นปะ
น่ะไอ้
ไอ้บ้านที่อยู่ทะไอ้ตรงข้ามบ้านเราถัดไปเนี่ยนะ
ไอ้ใช่ไอ้หลังสีดำอะ
หลังนั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อหลังนู้นเหรอมีคนตายเพราะโควิดเหรอ
หลังนั้น
ใช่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 
น่าจะอย่างนั้นนะ
แถมยังไงก็ไปไหนมาไหนก็ต้องระวังนะ แม่งเฮี้ยนมากเลยมีคนโดนมาแล้วเมื่อคืนอ่ะ สองคน
อืม
อ๋อเหียนเพราะโควิด
อืม
เงียบกิ๊บเลย โอเค
เอาไปไปเดี๋ยวกู
เลย
คิดไม่ทัน
ไปส่งพวกมึงเอง
เออโอเค
ไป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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่นด้วยผมมาเล่นด้วย
อ่าอ่าอ่าได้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 แล้วก็มึงอย่าเมาเหล้าจนลืมไม่ลืมดูบ้านนะมึง
เออนายผมเฝ้าบ้านอย่างดี
ระวังโจรนะมึงเออ
ไปไปไป
ไป
โอเค
เดี๋ยวผมลงไปส่ง
ระวังนะมันเฮี้ยนนะมันเฮี้ยนนะสองคนเลยนะ
โอเค
โอ้ผมไม่กลัวหรอกไปโทร
เออ
โอเค
กลับบ้านดีๆครับสวัสดีครับ
โอเค
พี่นัทพี่สกายสวัสดีคีรับ
ขอให้โชคด จะทำอะไรผู้หญิงป้องกันด้วย
บ๊ายบาย
ครับไม่ทำหรอกครับชิบหาย
เดี๋ยวนะน้องกู
<laughs> เออวะ เอ้า เฮ้ยชิบหายแล้วออมสินหายไปไหนวะ ออมสิน
ออมสินเบาๆสิออมสิน
เอาละไอ้เฮียมึงเล่นน้องกูแล้วไงเฮ้ย
แล้วเมื่อกี้ พี่ดีเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อไหร่
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่เห็นหรอก
อยู่ไหนกัน มึงตายกูบอกพี่ก้าวแน่มึงตายแน่พวกมึงสองคนมึงจะออกมาไม่ออก มึงอยู่ไหนกันวะ
เอาไงดีออมสิน
ไหนเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหน ออกมากูหาพวกมึงไม่เจออ๋อ ไอ้พวกเวรมึงออกมานี่มึงทำอะไรกัน
เอาเปล่าพี่ในต้นหางพี่ไง
เอามา
กูหยิบปืนมาแน่กูหยิบปืนมาแน่
เดี๋ยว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 
แย่งกูพี่เออกูไม่อะไรละกูไม่หวงหรอกนะ
มุกใช่ป่ะพี่วิ่งผ่านนี่คือมุกใช่ป่ะพี่
กูไม่เห็นจริงๆเอาไม่เชื่อลองย้อนคลิปไปตัดต่อคนตัดต่อย้อนไปดูได้ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นจริงๆ
เดี๋ยวนะน้องกู
เออวะ เอา ก็กูเดินมาอย่างเงี้ยฟืบ
เห็นไหมพี่วินเห็นไหมถึงบอกแล้วให้ไปอยู่มุมนั้นเดี๋ยว
มึงทำอะไรกูไม่ห่วงกูไม่ใช่พี่ก้าว มาแล้วเมื่อไหร่นี่จะมาเนี่ย พวกเพื่อนมึงเดี๋ยวกูโทรหาก็ได้ กูสนิทอยู่ไอ้ที่
นี่พี่ดิมโทรศัพท์นี่เอาไป
โอ้โหเหี้ย
ไหนอะ
มึงเอาโทรศัพท์พ่อกูมาทำไมเนี่ยชิบหาย เดี๋ยวไอ้พี่ก้าวก็ด่ามึงตายห่าชิบหายฮัลโหลไอ้ทีอยู่ไหนมายัง
เนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยพี่เปิดประตูหน่อยดิ
โอเค อ้าวมากันครบเลยมาปาร์ตี้วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
มา เฮ้ยพวกมึงเป็นโควิดกันปะเนี่ยเป็นโควิดกันปะเนี่ย
ไม่พี่
ไม่ได้เป็นโอ้โห
เฮ้ยพี่กูระแวงมากเลยเนี่ย
พี่หนูเป็นโควิด
พี่ครู
เอ้า อ้าวชิบหายแล้ว
อะไรออมสินจะอยู่พี่ไปสองคนไป
งั้นก็เป็นกันหมดเนี่ยแหละไอ้เชี่ยช่างแม่งแล้ว ไปเบียร์อยู่ข้างหลังอ่ะเบียร์อยู่ข้างหลังจัดเลยจัดเลย
เฮ้ยไหน
นี่ มา นี่โอ้ไม่ได้เจอพวกมึงนานเป็นไงบ้างวะเนี่ยแทนเป็นไงบ้าง
อ๋อสบายดีพี่
อ๋อสบายดีไอ้นี่ไอ้ทามเป็นไงบ้างไอ้ซอสทีเป็นไงบ้างเนี่ย
สบาย
ดียังอยู่ดียังไม่ติด
โควิดไม่กลัวพี่ผมกลัวโควิดมากกว่า
ไม่หา
ตลกจังเลย
ไม่หาไปหยิบเบียร์หยิบเหล้ามานั่งคุยกันมาเอ้ยฝากหยิบให้หน่อยเอาสักขวดนึง มา
นั่งคุยกันน้องรัก
มา
พี่วินหนูไม่ให้กินนะ
เออ ไม่มึงไปนั่งนู่นมึงเป็นแค่น้องสะใภ้ไปนู่นออมสินมานี่
กินนมไป
เอ้ยเราแยกจากกันไม่ได้นั่งนี้ก็ได้
ไม่มีสาวๆมาเลยเหรอโอ้โหจบเลย
นี่ไง
พี่สาวๆข้างๆพี่
เนี่ย
น้องกูไอชิบหาย
พี่วิน
ฮะ
นั่งหัวโต๊ะพี่เลี้ยงนะโอเค
วินจ่าย
ค่าของให้ด้วย
เดี๋ยว
วินเลี้ยง
เราของไอ้ก้าวด้วยพี่ก้าวไม่ใช่ไอ้ก้าว
พี่วินกินโค้กไปเนี่ย
มึงตาย
คอยซื้อคืนพี่
แป๊บนึงยึดไม่ให้พี่วินกินอ่ะพี่ดีมนี่หนูให้
ขอบคุณมากก็ของพี่เราเนี่ยแหละ หาย มึงจะเอาโทรศัพท์พ่อกูมาหาพ่อมึงเหรอไอ้ชิบหายเอาไป
พี่ขอแล้วผมชอบเครื่องนี้ว่ะ
เอาไปเลยฮะไม่ได้ของพ่อกูโอ้โหของ1980อันเนี้ยรุ่นนี้ดีด้วย เอาไปเก็บที่เดิม
นั่นแหละคนเรา
โอ้โหดูมัน
พวกไอ้เฮ้ยกูมีอะไรจะบอกพวกมึงรู้อะไรป่ะว่าไอ้แถวบ้านเราอ่ะมีคนตายเว้ย
อุ้ย
ตายเพราะโควิด
โอ้โหโคตรขี้โม้เลยใครไป
เราจะไปไอ้นี่กันไม่เพื่อนพี่ก้าวบอกพี่สกายอ่ะ อมสินจันได้ไหม
ใครวะ
ที่เขาจริงคนจริงจังหน่อยอ่ะ
ที่ชื่ออะไรอะไรตุ๊ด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 อะไร
ไม่ชื่อสกายอ่ะพี่สกายอ่ะ
ชื่อสกาย
ที่เวลาหัวร้อนมันจะฮาเวลาหัวร้อนมันจะฮา ไอ้นั่น
ที่เขาชอบทำเสียงคนนั้นปะ
ทำเสียงไปนั่นแหละไอ้นั่นแหละ คือวันเนี้ยกูไม่กลัวหรอกจะไปเนี่ยจะไปล่าท้าผีกันไป อยากรู้จริงๆผีโควิดจะเป็นยังไง
เอาจริง
ไม่เอา
ก็มาดิพี่ใครกลัววะ
เป็นไงทามแทนก็กล้าใช่ไหมแทนไอ้แทน
ใช่ไหม
พี่ดี
เห็นไหมฮะ
สงสารเขาเหอะพี่เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเป็นผีมาหลอกหลอนเนี่ยเดี๋ยว เราจะไม่กลัวพี่
ไปเถอะไปเล่นมุกอะไรไม่รู้เรื่องไป
ไอ้กล้าเปล่าหนุ่มหัวเขียว
ไหนใครไม่กล้าบ้าง ใครไม่กล้าบ้างพูดมา
พูดตรงนะพี่เดี๋ยวผมเฝ้าบ้านให้พี่โอเคเจอกันในบ้านสวัสดี
ถ้าเกิดมึงถ้ามึงไม่มากูไม่ให้มึงเป็นแฟนกับน้องกู
กูหันหลังกลับเลย
พี่หนูไม่ไปนะ
ไม่ได้ไม่ได้มัน
หนูต้องไปอ่ะ
มันเสียนามสกุลเราไปเหอะไป พี่เรายังเป็นทหารเลยว่าโถว่าแต่รถ
ชื่อเสียง
ชิบหายแล้วพี่เอารถไป
แล้วลุงพี่อ่ะ
เดินดิวะพี่รออะไร
เดินไป
แต่ตรงข้ามบ้านนี่บ้านหลังนี้น่าจะเป็นหลังนี้หลังสีดำๆ
โอ้
เอ้ยพี่ผมถามพี่ครั้งสุดท้ายนะพี่พี่คิดดีๆนะพี่น้องสาวพี่ทั้งคนนะพี่นะ
กลัวอะไรตายก็ตายทั้งตระกูลเลยชิบหายกลัวเลยล่ะ
โอ้เกินไปพี่
เนี่ยละโอ้โห
โอ้โคตรเก่า
มันก็น่ากลัวเกิน
กี่วันแล้วพี่
โอเคก่อนเข้าทุกคนฟังกูนะเดี๋ยวกูจะเป็นคนนำตลอดโอเคไหมคนอยู่หลังสุดคือไอวิน ไป
โอ้โหออมสิน
ออมสินอยู่เนี่ย
หนูไม่อยากอยู่หลังอ่ะ
ต่อจากพี่เฮ้ยไอ้ทามมึงฟังกูหน่อยมึงอย่าเป็นพี่กูดิโอ้ยไป เอานะเข้าเลยนะ
ครับพี่
อุ้ยฟ้าผ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปกลับ
อะไรมีอะไรยังไม่มีโอ้ยเข้ามาก่อน
เอายังเหรอ
เข้ามาแล้วปิดด้วยอย่าเปิด
เฮ้ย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 อ๋อหลุม
แค่หลุม
เฮ้ยมีเบียร์ด้วยว่ะเฮ้ยเก็บไหม
แต่ยูยังพี่
เก็บยังดีอยู่เลย
นี่
เขาเพิ่งตายเองนะเว้ยอันเนี้ย
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
เอา
พี่นี่ขนาดเพิ่งตายนะ
ประตูนี่ก็ปิด
ตายนี่นานไหม
เห็นบอกว่าเพิ่งตายก็น่าจะไม่นานนี่เองแหละ กล่อง
โอ้ยพี่ดูบ้านดิสภาพมันตายมาตั้ง10 ปี
อย่าเลยพี่
สภาพทำไมมันโทรมจังอะ
พี่อย่าไปเลยพี่เบียร์เดี๋ยวเขาสัมภเวสีคืนชีพกลับมาเอาคืนนะพี่
กลัวอะไรล่ะ
ใช่นารูโตะ
เออนั่นมันไม่ใช่นารูโตะไอ้ชิ อันนี้เปิดไฟได้ป่าวะเฮ้ยใครมีไฟบ้างอะมานั่งชิวกินเบียร์อย่างนี้ชิวๆก็นั่งคุยกันดีกว่ามา
โอ้โห
เออ
พี่ก็ชิวเกิน
กลัวอะไรล่ะ
เฮ้ยพี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง
อะไรไหน
อะ
ไม้สวยมากเลยพี่
โอ้เนี่ยมึงเนี่ยมึงหลอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงจะได้เจอคนแรกออมสินอย่าขึ้นไปอย่างนั้นอย่าขึ้นไปอย่างนั้น
ไม่เอาหนูกลัว
ลงมา
ข้างหลัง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 
เสียชาติเกิดหมดโอ้ตายแล้ว
เอามันสวยมากเลยออมสินดูดิ
เฮ้ย
แถวนี้มีเชิงเทียนไหม
เชิงเทียนกูก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ ไปชั้นสองอย่าเป็นพี่กูสิให้กูขึ้นไปก่อน โอ้ยไอ้ก้าวนี่ชอบขึ้นไปตลอดไอ้พี่นี่หว่าพี่ก้าวพี่ก้าว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เราต้องให้เกียรติคนแก่ขึ้นก่อนด้วย
เฮ้ยพี่มีเห็ดด้วย
เดี๋ยวนะแสดงว่าเขาน่าจะรักศิลปะมากเลย
เฮ้ยพี่นี่มันอุ้ยน้ำไหล
ทำไมน้ำไหล
น้ำอะไร
อุ้ยน้ำแตกผ่านไอ้เหี้ย
เอาละเอ้ยไอทีมึงไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอ
ไม่กลัวพี่
พี่สบู่ตก
ไหนอย่าไม่ใช่ใจเกเรนะเรา ในนี้ไม่น่า
เขาบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยอุ้ยช่างมันเถอะมันคือกระจก
คนโง่เลยเหรอไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่เขาเอาคนแก่หัวสมบัตินะพี่มันต้องมีของดิ
ไม่ใช่คนแก่หรอกน่าจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยน่าจะทั้งครอบครัวเลยมั้งเนี่ยน่าจะเป็นห้องผู้หญิง
โอ้
ต้องการต้องจ้องตากระพริบกระพริบ
ไหนจ้องตากระพริบกระพริบไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ตรงนี้ตรงโอ้ย
โอ้นี่น่าจะเป็นห้องของพ่อเขานะ
เอาหายไปแล้ว
พ่อพี่ผมว่าพ่อเขาหน้าเขียวเลยนะพี่ดูดิ
ทำไมอ่ะ
เข้ามาดูพี่เข้ามาดูเข้ามาดู
นั่นมัน creeper ชิบหาย
เอาละ
ผมว่าพ่อเขามีสามหัวแน่ๆเลย
อุ้ยห้องน้ำเฮ้ยมีชุดแสงอุตสาด้วยว่ะใช่ป่าวะอ๋อกูมองผิดไม่ใช่
ใจเย็นพี่พี่ดูมาไปแล้ว
เออไม่ใช่โลกนินจาโทษทีโอ้โหอยากแย่เต็มเลยชิบหาย
ยังเป็นของอย่างเงี้ยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวออมสินหายน้องสาวกูหายไปไหน
พี่ผมบอกแล้วอย่ามาพี่ไม่เชื่อผมเห็นปะผมบอกพี่แล้ว
เฮ้ยออมสินเอามานี่
พี่ไปไหนพี่ไม่รอหนูเลยอะพี่
เอามานี่สิเอามานี่สิก็เรียงตามกันมาดิ
ชั้นสามดีกว่า
ชั้นสุดท้ายเลยเว้ย
อันนี้จะมีอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลยผีเนี่ย
เฮ้ยพี่จับขาพี่จับขา
ไหน
ใหญ่
โอ้ใหญ่
เฮ้ยไอหัวเขียวมานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อะไรมึงไอ้มะเขือม่วงอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้เนี่ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้หน่อย
อะไรพี่
ปาลงไปเลย
วายวายไม่ได้กินหรอกไอ้มะเขือม่วง
ตาฝาดแหละ
ตาฝาด
อะไรไม่เห็นเลย
ข่งผีอะไรมันจะไปมีจริงได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยตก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 ก็มันไม่มีหรอกผีอ่ะ เราว่ากลับดีกว่าไหมเมื่อกี้เหมือนกูเห็นจริงๆนะ
เห็นอะไร
พี่คิดไปเองนะโอมีดอกไม้ด้วยโอ้พร้อมจัดการศพเลย
มันไม่น่ามีผีหรอกมั้งงั้นไอทีนำไปไอทีนำ
ได้พี่ทางไหนพี่
ทางเนี้ย
อย่างนี้
ว้ายโอ้แขวนคอด้วยแขวนคอมึงเห็นไหมนั่นมึงเห็นไหมนู่นข้างหลัง
อะไรอ่ะ
เอ้าหายไปแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
ไม่รู้กูไปแล้วไอ้เย้ย
อะไรพี่ดิม
พี่ดีไปไหน
เอ้าประตูก็เปิดไม่ได้
ประตูล็อกอ่ะ
เอาประตูล็อกอ่ะ
มันล็อกอยู่แล้วอันนี้ก็เปิดไม่ได้โอ้ตายแล้ว
ไอพี่เอาที่นี่ล็อก
ถ้ามันล็อกอยู่เดี๋ยวแล้วตอนแรกเราเข้าไปทางนี้
เฮ้ยสวัสดีครับ
ใช่โอ้ยโอ้ยหนีดิขึ้นไปข้างบนไปข้างบน
อะไรพี่
พี่มันลงอะไรนะพี่
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
หน่อยมีมารยาทหน่อยดี
มาแอบกูไม่รู้กูไปแล้ว
ได้เลยเฮียอะไรเฮียแล้วก็ตายเวร
เดี๋ยวใคร
โอ้ยกูติดไปห้องเล็กไปห้องเล็กอุ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะไม่มีเนาะ
ห้องเล็กอยู่ไหน
เจ้าของบ้านเหรอพี่ผมบอกแล้วไงเขาสัมภเวสีขึ้นชีพขึ้นมาเอาเบียร์จริง
นั่นมันนารูโตะไอ้โง่ไปนี่มาแอบนี่เร็วๆใครเข้ามามา
เร็วๆตู้อยู่ในตู้อยู่ในตู้โอ้ยมันเปียกโอ้โห
1 2กูวางไม่ได้อ่ะเอ้าได้ยังไม่ได้โอเคได้แล้ว เงียบเงียบ
ไม่ไหวแล้วมาก
เดี๋ยวน้องสาวกูอะอะไร
ทำไมผมรู้สึกว่าแทนที่มันควรจะอุ่นทำไมมันเย็นๆวะพี่
พี่ผมมีเรื่องสารภาพ
ว่าไง
ว่าไง
ผมเผลอตดไปเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้โหไอ้โง่เอ้ย
เหม็น
ออกเหม็นเหม็นเหม็นโอ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวน้องสาวกูหาย วายอะไรบินได้ด้วยชิบหายหาน้องสาวกูก่อน น้องสาวกูอยู่ไหน
พี่หนูอยู่นี่พี่
อยู่ไหน มึงอยู่ไหน
ดูหลังพี่ครับ
พี่ ออมสินพี่
นี่ไงนี่ไงออมสิน
พี่ออมสินอยู่นี่
ไม่ใช่นะมันใครก็ไม่รู้
โอ้โห
ไปไหนได้บ้างเนี่ยเอ้ยมีตรงนี้เรายังไม่เคยมานี่แอบนี่แอบนี่แอบนี่ผีมาไม่ได้แน่นอน
ได้พี่
นี่ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
เรารอดแน่ยังไงก็รอด มา เดี๋ยวน้องสาวกูไปไหนเนี่ย
เบียร์ เบียร์
เออมึงก็ฉลาดเหมือนกันนี่หว่าทิ้งน้องสาวกูแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย โอ้ย มันจะตายไหมวะ
ไอหัวเขียวมันจะอะไรขนาดนั้นวะ
สู่ขีดแล้วแหละ
แล้วหายไปกับ
ปาพี่
สองคน
ราเมงไป
เอออันนั้นคนละซีรีส์เอาไงดีวะ เดี๋ยว ไอวินมันเงียบไปแล้วอ่ะน้องสาวกูก็เงียบแล้วเหมือนกัน
อย่าบอกนะว่ามัน
เอ้า กู น้องสาวกูไปไหนแฟนมึงอ่ะ
อยู่หลังพี่ครับอยู่ข้างล่างครับพี่ดีมอยู่หลังพี่ครับ
เออมึงจะเหนื่อยทำไมอ่ะเอาคนเราก็ไม่ได้เหนื่อยกันนะ
แหล่งอะไรของมึงนี่น้องเบ้า
พี่หนูว่าแอบเนี่ยโห
เออว่ะออมสินก็ฉลาดเหมือนกันนี่หว่าสมมติแล้วที่เป็นน้องสาวกูมานี่
อาบน้ำกัน
แน่นอนหนูไม่ได้โง่เหมือนพี่วินนะ
อ้าว อ๋อไอวินใช่ไหมโอเค
ความจา
อะไร
เฮ้ย
ผีไปไหนหมดอะ
เอ้ยอย่าทุบสิ
เอาอะไรมากั้นเอาอะไรมากั้นเอาอะไรมากั้น
หลบสิไอเวนไอชิบหาย
เออผีมันจะเข้ามาได้ยังไงล่ะ
พี่แล้วเราจะออกยังไง
ไม่รู้ว้ายมึงจะทุบทำไมล่ะกูไปแล้วชั้นบนชั้นบนตอบโจทย์ชั้นบนตอบโจทย์
ผีตีไม่ได้
ชั้นบนตอบโจทย์ชั้นบนตอบโจทย์กูไปแล้วกูไปแล้ว
ต๊อกบกกี
ใครร้อง
กูแอบ
ใครร้องอ่ะ
ใครร้องอะไรล่ะจะบ้าด้วยประตูก็เปิดไม่ได้แม่งเอ้ย
เดี๋ยววะเนี่ย
ประตูมันล็อกหมดเลยอ่ะฮะ
ผมวิธีพี่
ว้ายอะไร
เรามาคุยกับผีด้วยพี่แบบเจรจาก่อนนะพี่
เจรจาอะไรมึง
ออมสินหายพี่ออมสินหาย
เอ้าน้องสาวกูไปไหน
อยู่นี่ค่ะพี่
อุ้ยกูลงแล้วกูไปเลยโอ้โหดักกูด้วยชิบหายแล้ว
พี่ทีมบ๊ายบาย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วอย่าไปยุ่งกับกู
ไอ้ยินไหม
ไปแทนลงไป
เฮ้ยผีมันไม่เห็นอุ้ยมันเห็นกูแล้วกูไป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 แล้ว
เอางี้อยู่ไม่มีใครเห็น
เราลองมองหน้ามันไหม
ไปเอาเราไปกินเอาเราไปกิน
พี่ผมบอกแล้วเราต้องเจรจาก่อนพี่
จ้าจ้า
อย่างน้อย
มากินแล้วเรื่องมาหลอกหลอนกูซะนะ
เลิกหลอนกูนะอย่าเอาโควิดมาให้กูนะก็ยังดีไม่ถือมีดไอ้เชี่ยยังดีไม่ถือมีดอ้าวเฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ
โอเคแล้วผีเขานี่แล้วผีเขายอมเราแล้ว
โอเค
โอเคแสดงว่าอันนี้คือเขาให้อภัยเราแล้ว
งั้นเรามานั่งชิวกันว่าไง
ในเมื่อประตูมันล็อกเราจะกลับยังไง
นั่นสิ
เออว่ะเฮ้ยพี่ต้องไปหาผีรอบนึงบอกเขาเปิดประตูให้เรา
เออว่ะเนาะ
นั่นน่ะอยู่นั่น
ว้ายผีดีใช่ไหมไม่ถือมีดเนาะว้ายกูไปแล้ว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 
เอาแล้วใคร
พี่เอาไม่ได้พี่
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เอาเราเองไปเอาเราเองไป
อ๋อเฮ้ยนี่
แม่งโตลุงกับเพื่อนแต่เช้าเลยอ้าวประตูบ้านก็ไม่ปิดอะไรวะเนี่ยโอ้ยมีใครอยู่ไหมฮัลโหลไม่อยู่กันแสดงว่าแม่งไปบ้านนั้นแน่เลยแน่ยิ่งเนี้ยยิ่งห้ามยิ่งอยู่นะมึงเนี่ยอีบ้านหลังนี้เหรอไอ้เหี้ยทำไมมันเก่าจังวะบ้านหลังนี้บอกว่าประตูเปิดอยู่งั้นเหรอแสดงว่าไอ้พวกเด็กนี่มันต้องเข้ามาเฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ย
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอยอยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ